อุ้ย กลับมาพร้อมกับอันนี้ อุ้ย สล็อตหนึ่ง อ้าว โอ้โห จะติดระบาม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 า ไม่ได้ลงคลิปนานเลย ทุกคน วันนี้มาเล่นโกการ์เด้นนะ อุ้ย ดูดิอะไรขาย ทำไมเขา จะใส่ อันนี้เขาอู้ขนอน อู้ดีจัดอะ ดีจัดครับดีจัด อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ ทำไมมันไม่เห็นภาพ ฟิงเกอร์ ก็เป็นระบำบัม อู้เสีย สองหมื่นห้าพันล้านเสียไปเลยอ่ะก็นึกว่าอะไรไปลองกดดูมันเป็นสล็อต ไอ้บ้า เก็บเลยเก็บ เก็บก่อนเก็บ ไม่ไม่เก็บเลยว่ะ ขี้เกียจ อะไรน่ะ โมติ โฮล่า ออโรล่า วู อุ้ย เฮ้ยเบื่อแล้ว ปวดหัว คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ ลงมาเฉยๆลงให้รู้ว่าอยู่นะครับไปละ บายทุกคน see you again tomorrow เจอกัน บายบาย.